โอ้ ฝนตก ครับก็ บ่ายโมงนะฮะตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ของวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 นะครับ เดี๋ยว ไป ฝนตกนะเมื่อคืน แล้วก็ ตอน เช้าๆรุ่งใกล้รุ่งสางก็ตกอีก เดี๋ยวจะลองไปทางนี้ดู <laughs> ผ่านตรงไปคณะวิศวะเนี่ย ลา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  สดชื่นเหลือเกินนะ อากาศเมื่อวานนี่ร้อน อบอ้าวมากพอวันนี้มาก็ เมื่อวานก็ฝนตกวันนี้ก็ตกอีกก็เลย คลายความร้อนไปได้เยอะเลยทีเดียว โรงอาหารนี่โรงอาหารเปิดไหมเนาะหรือว่าหาอะไรกินก่อนแต่เมื่อกี้นี้ กินขนมเปี๊ยะไปแล้ว4 ลูกโอ้ ยังแน่นท้องจุกๆอยู่เลย ซูเปอร์ นาย ทีน ตึกบี โอ้โรงอาหารก็เปิดอยู่นี่อ่ะ โรงอาหารเปิดอยู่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 เปิด เปิดหลายร้านอยู่นะ มีหลายร้านที่เปิดจำหน่ายอยู่ โรงอาหารทาปัดเปิดไหมเนาะ ริมน้ำ แล้วตรงไปก็โรงอาหารคาปัดติดริมคลองประเวศรีรม โอ้ Open House 22 July 2023 Saturday งาน Open House โคเซน KMTL Open House วันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 2566 9 a.m. to 4 p.m. 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาคคอนเวชั่นฮอลล์ หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ ท่านเจ้าคุณทหาร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อู้รถไฟ เอ้ย หมด นี่ฮะคู่ขนานมอเตอร์เวย์ตรงไปถนนเจ้าคุณทหารตรงไป ฉลองกรุงซอย 1ก็ อยู่ทางซ้ายมือก่อนข้ามทางรถไฟนี่นะ เราจะตรงไปทาง ข้ามคู่ขนานมอเตอร์เวย์ข้ามมอเตอร์เวย์ ไปลงอีกฝั่งหนึ่งของถนนมอเตอร์เวย์นะ มีรถไฟโดยสารด้วย วันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 ครับ บ่ายโมงเสร็จแล้ว Honda Freed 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 โอรากูดแคทเนี่ยฮะ ซอยฉลองกรุงซอย 1นะฮะทางซ้ายมือหรือว่าถนนคุณอิ่มเยี่ยมนะเข้าไปก็วัดปลูกศรัทธาโรงเรียนวัดปลูกศรัทธา ข้ามทางรถไฟสายตะวันออกนะครับเป็นจุดตัดกันระหว่างถนนฉลองกรุง กับทางรถไฟสายตะวันออก ข้ามทางรถไฟแล้วฮะ ทางรถไฟทางซ้ายไปกรุงเทพทางขวาไปสายตะวันออกนะ อนุสาวรีย์ร.4นะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศโรงอาหารก็เปิดอยู่นะมีคนเยอะอยู่ มีอยู่บ้างปะปาย ร้านไม่ได้เปิดทุกร้านเพราะว่าวันเป็นวันหยุด แต่ก็ถือว่าเปิดพอ คือถ้าเดินเข้าไปเนี่ยมีของกินแน่นอนร้านน้ำเปิดแน่นอน นี่พื้นที่ด้านขวาเนี่ยโอ้โห พื้นที่กว้างใหญ่มากหลายสิบไร่ร้อยไร่ครับ ปั๊มน้ำมันพีทีนะฮะไปทานกาแฟ น้ำมันเติมแล้วเมื่อวาน ไม่กล้าวิ่งตามหลังกลัวมันหล่นลงมา ไม่รู้มันนั่นหรือเปล่าไม่รู้ แล้ววิ่งเร็วซะด้วย เอาไฟเขียวพอดี บอกตรงเลย เพราะว่ามัน ไปรษณีย์ลาดกระบังก็เปิดอยู่นะวันอาทิตย์นะเนี่ยรถ ฉลองกรุงซอย7หมู่บ้านรุ่งอรุณ2ฉลองกรุงซอย9ฉลองกรุง11ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโอ้ มีที่จอดรถ เยอะด้วย ฉลองกรุงซอย13ลาดประมุล ดีเซล 31.99 แก๊สโซฮอล์95 35.60 91 35.33 แล้วก็ E20 33.29 ลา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  เอ